เปิดเวลาเที่ยงถึงบ่ายสองกับทุ่มถึงสี่ทุ่มนะ มาแล้วว่ะ เฮ้ย loading screen อย่างเท่เลยว่ะ Come on man Come on เล่นไงวะ เฮ้ย ตัวมันเริ่มเลยเวนโกงแล้วไอเวนโกง เฮ้ยเชดโดนี่มันไอ้นี่เรียกว่า มาริโอ มาริโอคาร์ดเหรอ Come on ไป เอ้า อะไรวะ เอ้า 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 เฮ้ย เชดโดอีลุงตุงนาง มั่วจัด เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ มันมี stun มันมีพายุเหรอ ไปดิ ไป เอ้าเชดโดระเบิด เอ้า โอ้โห ตันรัวเลยเวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดดแดด พายุ อ่าอ้าวแล้วไอ้ตูพายุแล้วแม่งตูยังติด stun ได้ เชดชาโดโอริโอ เก็บแม่งให้หมด วอนระเบิด อุ้ย ไม่ได้ไปไหนแล้วไอเวนมัน ได้เที่ยวไหร่อ่ะ เที่ยวไหร่วะสิบห้า สิบห้าปะที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อ่ะมีต่อเหรอเฮ้ยเชดโดรอบสองเอาดิ อ๋อคัดออกคัดออกคัดออก ติดหนึ่งในสิบห้าว่ะเมื่อกี้หนึ่งในสิบหกไปต่อดิวะเพื่อน ไอเชดโดแม่งตัวใหญ่อยู่คนเดียวเลยมันโกงจังวะ ใส่มาก่อนเลยมาถึงใส่ โอ้โหแม่งใครใส่ เฮ้ย เฮ้ย อีเวนให้ตูเดินก่อน เชื่อไหมอันนี้ต้องมาแล้วนั่นเขียวไอเชดโดแม่งเหลืองโอ้ เซ็งเลย ต่อดีวะ ต่อ อุ้ย กมาน โอ้ ตูจะได้ไปไหนไปเนี่ย โอ้ยังอุ้ย ใครวางระเบิดควัน อืม เก็บไม่หมด ผมเข้าใจหมดแล้ว อะไรคืออะไรบ้าง ได้ โอ้โห ได้ที่เท่าไหร่อ่ะ จบแล้วว่ะอย่างเงี้ย ตกรอบ โอ้ ตกรอบว่ะ เหลือแปด แปดคนปุ๊บ มันจะเป็นอีกโหมดหนึ่ง โอ้ เมื่อกี้ผมไม่ติดหนึ่งในแปด อืม จบ เป็นคนดู spectator เดี๋ยวลองดูหน่อยดิ อ่ะอ่ะยังไงต่อ ต้องหนีไอตัวด้วงอ่ะ อืม ต้องเอาตัวรอดนะฮะ รอบนี้ แม่งคือ Fall Guys เว้ย เออ มันคือ Fall Guys เวอร์ชั่นผสม Mario Kart กับไอตัว Crash Bandicoot เดี๋ยวลองดูดิ อ่ะ เราดูจบนะจะจะยังไง เฮ้ย เชดโดพื้นหายว่ะ แม่งมีพื้นหายเว้ย เฮ้ย เราเรากดบวกแล้วเราได้แต้มด้วยปะอ๋อ เราเชียร์คนนี้ เราลองลองเชียร์คนนี้ดูนะ Tticc ถูก อ่า ไอ้นี่น่าจะ ไอ้นี่น่า น่าจะเป็นงานอยู่นะ ไอ้เนี้ย ดูแล้วไม่เดินเยอะ ไอ้พวกที่ไม่เดินเยอะคือเก่งนะ บอกเลยเกมแบบเนี้ย อ่า ไอ้พวกที่เดินน้อยๆ แม่งเริ่มเดินเยอะแล้วไอ้เวน ต้องเดินน้อยๆ ไอ้พวกเดินน้อยๆอ่ะ สเต็ปเทพ อืม อ้าว เวแล้วเพื่อน อ้าว อ้าว อ่าไปแล้วหนึ่ง ไอ้เวนตัวเราชุที่ที่เชียร์ไปเรียบร้อยแตก โหแม่งโดด เฮ้ยเหลือสองคนแล้วว่ะ เหลือสองคนแล้ว เหลือสองคนแล้วไอ้หัวม่วงกับหัวทอง ตายคู่ หัวทองชนะ โอ้โห เชดโด ไซตามะงง จริงเหรอ เราได้ที่เท่าไหร่ครับ โอ้เราได้หนึ่งในสิบหก ก็ได้ของรางวัลตามนี้ หนึ่งเหรียญทองกับสิบเหรียญอันนี้ ก็ลงได้เรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะได้แหละคิดว่า อืม มันไม่มี limit ก็ลงจนกว่าจะได้ที่หนึ่งอะแต่นานแน่ๆ โอ้โหมินิเกมยาวจัดเลยรอบนี้ทำดีอยู่ มันคือ Fall Guys ผสม Mario Kart กับ Crash Bandicoot ไอเทมเมื่อกี้ อันนี้คือ เหมือนกับใครมาอยู่รอบๆตัวจะกระเด็นกระเด็น คิดว่านะ เท่าที่ดูเอ้ยไม่ใช่โทษ อันนี้พายุ แล้วอันนี้คือระเบิด มันจะมีระเบิดอยู่บนหัว แล้วก็ระเบิดมั้งติด stun อันนี้ขวดเพิ่มความเร็ว อันนี้เดินซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้าย อันนี้ตาบอด ระเบิดควัน ออกรางวัลตามนี้ เอ็ม วี พี ได้สองเหรียญกับสิบ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า กับห้า เมื่อกี้ผมได้ ผมได้หนึ่งกับห้านะ สามที่สองกับสิบหกนี่แม่ง เรียกว่าไม่ต่างเลยนะ เมื่อกี้ผมติดหนึ่งในสิบหก แปดมันน่าจะเป็นของสามสอง สามสองน่าจะเป็นของแปดนะ คิดว่าน่าจะสลับกัน เหมือนมันได้สิบหกด้วย ได้สามสองด้วย ได้แปดด้วย ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ น่าจะได้สูงสุดสี่เหรียญ ถ้าได้ที่หนึ่งตั้งแต่แรกจบเลย หมุนหน่อยวะอ่ะ นี่ฮะ โอกาสที่จะได้จากตู้นี้ วันหนึ่งน่าจะได้สี่เหรียญจาก Battle Royale เมื่อกี้นะ วะ Fall Guys หรือเพื่อนๆจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ Crash Bandicoot Mario Kart ก็เนี่ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ มันคิดจะได้ปะล่ะ มันก็เหมือนไอตอน ไอดาบพิฆาตอสูรนะจำได้ปะสาธุบุญไว้เฮ้ย ลุย เฮ้ย ลูกแก้วแม่งเท่ว่ะ แม่งมี น้ำเงินน้ำเงิน กดตรงขอบซ้ายบนแล้วนะศูนย์หนึ่ง ปึ๊ก โอเค เกลือแตก เหรียญโปลิงคอย อ่ะสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตามนี้เพื่อนๆ เหรียญละห้าหมื่นนะ ตอนเข้ามาใหม่ๆตลาด มีการันตีสามร้อย สามร้อยคูณห้าหมื่น ถ้าจะเอาการ์ดหนึ่งใบก็คูณเข้าไป สามร้อยคูณห้าหมื่น เหรียญละห้าหมื่นอะตอนเข้ามาสิบห้าล้านชมพู มีห้าไอคอนที่เข้ามาใหม่ มีสัตว์เลี้ยงใหม่สองตัวเอามามียุงกับมีด้วงนะยุงเป็น shadow ด้วงเป็นธาตุดิน buff ธาตุลม อันนี้ shadow buff ธาตุ shadow ด้วย เป็นสายกายภาพนะตัวนี้ อันนี้เป็นสายเวท ครั้งแรกใน ROX ที่สัตว์เลี้ยงบวกธาตุนะครับ โอเคนะ แต่ไม่มี พี วี พี จบไป เอ็ม วี พี มินิมีตัวใหม่อย่างละตัว เฮ้ย เช็ดตัวเกิดว่ะ โอ้โห come on จะตายแล้วว่ะ มี skill อะไรบ้างก็ไม่รู้ โห มั่วตัวอีลุงตุงนางจัด จบแล้วว่ะ ทันอยู่ ไม่ดอก ไม่ ไม่ดอก อันนี้ถ่ายรูป กลางพอเนล่า พอเนล่าตรงนี้น้ำตกจะกลายเป็นรูปหมาเฝ้าบ้าน ไปถ่ายกับมันซะ จะได้กล่องมาหนึ่งกล่อง กล่องเกลือ ว่าง่าย วันละกล่อง ก็ไปหมุนไปสุ่มไปอะไรก็ว่ากันไปเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆจะได้ อ่า นี่คือหมาเฝ้าบ้าน อันนี้เหมือนอารมณ์จิ๊กซอว์ อ่า ให้นึกถึงจิ๊กซอว์สลามเปิดไปเรื่อยๆจะได้มังกรเวโดล่าอะไรที่แม่งเอาไปเป็นสัตว์ขี่ speed หกอ่ะ อันนั้นอ่ะ คล้ายๆกัน โดยใช้อันเนี้ย เหรียญอันนี้ นะครับ ในการเปิด แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่จิ๊กซอว์อันนี้เป็นระบบแผนที่เปิดแผนที่ไปเรื่อยๆสำรวจแผนที่ exploration แล้วก็จะได้ของรางวัลตามนี้ ตามนี้เลย เปิดนู่นนี่นั่นครบ พอนเทล่าครบพายอนครบมอร็อกเนี่ย มันจะเป็นพอนเทล่ามอร็อกพายอนใช่ไหม แล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆหน้าคิดว่านะครับ ประมาณนั้น ก็จะได้ของรางวัลตามนี้ ของรางวัลเมื่อเปิดครบปุ๊บเนี่ย จะไม่ได้ โอ พี เท่ากับตอน เอ่อมังกร อันนี้รางวัลสุดท้ายของการเปิด map ทั้งหมดเนี่ย คล้ายๆจิ๊กซอว์เมื่อกี้นะ คือ costume ด้านหลัง เป็น ทัตสึมากิ ต้องถามว่าผมอยากได้ไหม ผมอยากได้นะ แต่ไม่รู้จะได้ป่ะ แล้วก็อันนี้ พาส พาสเนี่ยจะมีทั้งหมด แปดสิบ เลเวล พาสจะมี เอฟเฟกกับเราด้วย นอกจาก pass ด้วยนะ เดี๋ยวจะบอกให้ แปดสิบ เลเวล วันหนึ่ง Daily Quest เราจะทำได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็จะมี Weekly Monthly อะไรตรงนี้ด้วย ซึ่งอีกเยอะอีกเป็นร้อย แต่วันละ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย คูณ สามสิบ เราจะได้ประมาณ สี่พันสองร้อย ใช่ไหม สี่พันสองร้อย เราเลเวลละร้อยอ่ะ ทั้งหมด แปดสิบ เลเวลก็คือ แปดพัน ฉะนั้นเราจะขายประมาณ สามสี่ พัน ก็ไปทำพวก quest weekly monthly ไอ้ quest เมื่อกี้มันก็น่าจะครบแหละ ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา แจ๊ะบอสล่าบอสขุดล่งขุดแร่เก็บกงเก็บเกี่ยวอารมณ์ประมาณนั้น ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหลอมเหริมนะครับ น่าจะได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ pass เนี่ยราคา สี่แปดแปดแปด ราคาถ้าบวก ยี่สิบ เลเวลจะราคาอยู่ที่ สองศูนย์สี่แปดแปด รางวัล pass เท่าที่ดู แล้วนะฮะไม่มีการ์ดนะ ครั้งนี้ไม่มีการ์ด ปกติจะมีการ์ดแจกใน pass อย่างน้อยๆหนึ่งใบการ์ดฟ้า รอบนี้แม่งไม่มีนะ ดูแล้วนะ พยายามดูละเอียดแล้ว ไม่เห็นนะ ก็ แปดสิบ จะได้เป็น costume วันพันแมนนะครับไซตามะกับฟูบุกิเป็นผู้หญิงนะครับ เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครั้งนี้ไซตามะที่เข้ามาวันพันแมนเนี่ย costume เป็นครั้งแรกเลยใน แอล เอ็กซ์ ที่ใส่ costume เป็นเซตเราจะได้เอฟเฟกต์เซต costume ครั้งแรกนะครับ จะได้อะไรอ่ะ บวก เอช พี Immune Effect อะไรก็ว่ากันไป เราไปดูในเว็บก็มีอัปเดตแล้วนะครับ เออ แล้วก็ได้ท่าทางของ One Punch Man ด้วย อันนี้คือ pass นะครับ ก็คงต้องซื้อแหละ คิดว่าเพราะว่ามันแจกเหรียญหมุนตู้เกลือ เอาไปหมุนได้เผื่อได้กงได้การ์ดนะ โอเค ราคาบอกแล้ว สิ่งที่มันเอฟเฟกกับตัวละครเราอีกเรื่องหนึ่งจาก pass ตรงนี้ก็คือในส่วนของตรงนี้ที่เราไปลง Battle Royale มันมี skill ครับ ตรงเนี้ยเราจะได้กันทุกคนเลเวลหนึ่งมันจะมีกันทุกคนอยู่แล้ว skill เลเวลยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ตรงนี้คือไม่ใช่เลเวลตัวละครนะ เป็นเลเวลของ pass นะครับ ฉะนั้นใครที่ซื้อ pass เริ่มต้นเลเวลยี่สิบ คุณจะมีสอง skill ให้กดเลย นี่คือความไม่เท่ากันแล้วจาก pass นะฮะ เออ แต่ถามว่าไม่ซื้อที่เลเวลยี่สิบ เราปลดได้ถึง แปดสิบไหมได้อยู่แล้วผมว่าไม่มีปัญหา แต่มันจะไม่ได้ตรงนี้ บางคนเนี่ยเริ่มต้นมา ยี่สิบ บางคนไป สี่สิบ บางคนไป หกสิบ ก่อน เข้าใจป่ะ ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้ว่า skill มันช่วยขนาดไหนในการเล่นโหมดนี้นะ ผมไม่ได้มีนะ ไม่เห็นยังไม่เห็นนะ อันนี้ทัศบากิช่องสุดท้ายช่องที่หกแล้วนะ เราครบหมดแล้วนะ ช่องที่ห้าขออภัย ก็มันเหมือนเอาเกลือไปแลกเกลือ ไม่ได้เอาพิมเสนไปแลกเกลือนะ เอาเกลือไปแลกเกลือก็คืออยู่ตรงนี้ ทัตสึมากินะครับ ก็คือไปส่งของตามที่มันต้องการ เป็นของเกลือของขยะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเกี่ยวหนึ่ง stamina ปลาเกลือปลาขยะอะไรพวกนี้ อย่างนี้คือ Snowfoot ถ้าจำไม่ผิด สองร้อยสี่สิบ ก็เอาไปแลกกล่องนี้ กล่องนี้ มีโอกาส เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ใบตีบวก ห้า ซึ่งใบตีบวก ห้า นี้ ก็ไม่ได้แบบว่าตีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ ห้า เลย จากศูนย์ไปห้าเลย นะครับ มีโอกาสแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เป็นใบตีบวกอะไรอ่ะสุ่มในสุ่มอีกทีนึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ใบ แล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะตีติด เปิดไปแล้วนะครับ ได้เป็นเหรียญ สาม เหรียญที่ไว้เปิดแมปอะ เหรียญอันนี้ อันนี้นะ ได้เหรียญนี้ อันนี้ก็คือตัวทัตสึมากิ แล้วผมว่าทุกคนน่าจะใช้เหมือนกันหมดต่อหนึ่งวันนะ แล้วน่าจะ reset ต่อวันต่อวัน ฉะนั้นตีห้า เอาแยะตีห้า อันนี้คือร้านค้าแลกของนะ ดูแล้วห่วยๆ รอบนี้ใช่ไหม ร้านค้า ไม่มีกล่องนี้ว่ะ อ๋อ กล่องนี้ที่เอาไปใช้ skill ใน Fall Guys ไม่มีการ์ดให้แลกนะ รอบนี้ไม่มีเลยนะ มีแค่ costume ท่าทางแล้วก็กล่องเกลือนะ เออรอบนี้ไม่มีนะครับ จบแล้วมีแค่นี้จริงๆว่ะไม่รู้จะมีเพิ่มป่ะ จบทุกอย่างของวันพันแมนแล้วนะครับ